พินิมิตาสาวตังเ์เมีการบุตรกัคขรัสเสสานันานาจิตามวิตินาจิตวามุนิโตตันเปชะทศสาวาทุเตยเจียมังคะรานิมาราธิเรยังมัปิโยจิตัสสาวาตินกรณ์บาน citaවා ู nin ท tan เ thechasசா า ප เปรยมังกรานินาราคิริมกัวรังตบวัดตังณาวาจิตจักมัสสีวสุธารุณันตังเมตตังเพเซกเวทินาจิตตวามุนินโตตันเตตุเตชยมังกรานิโอเก ตทตคามัติหาทสุทธารุณตังทาวันติโยชนปะทถังปุริมารวันตังเอติเบสังทัตมโนจิตวามุนิทวะจะสาปวัตตุเตชยมบังคารานิกาตวานาการทมุทารังอิวะคาพิิยาจิจายทวทวจนังจนะกาย ខ្រូវាបាត្នា្ទ្ម จิตตวามุนินทวตันเตชะสาวาตุเตชยมังคารานิสาจังวิหายมติสาจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมะนังถ้าพัวตังปัญญาปฏิปัชริโตจิตตวามุนินทวตันเตชะสาวาตุเตชยมังคารานินันทวปนา อาบุจาังเวปปังปะเยติงปูเตนะเตระปุจาเตนะธรรมาปายังโตเอตโตะเบเตสวิตินาจิตตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานิทุกขาหะเทตนาสุธาตหาธังพระมังวิสุทธิจุติเมติปกาติทานัง กะเทนวิธินาจิตวามุเนโทตันเปชะสาปวตุเตชยมังคารานิเอตาปิพุวธชยมังคาราอาตคาทายวานทินาทิเนสารเตมันติเตงิตตวานาเนกวิวิธานิจุปันทวานิโมขังสุขังอาิตมเมยานุปัน Yeah uh...